สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกแล้วกับพลานต้นนะครับมื้อนี้มาเอาผึ้งอีกแล้วครับ ผึ้งใหญ่ครับ <laughs> อยู่สูงพ้องครับ อยู่นี่นะครับ มื้อนั้นก็มากับพรานต้นแล้วแต่ว่าฝนมันตกนะครับ ขึ้นไปเอาบ่ได้ครับ ต้นไม้มันเปียกนะครับ แต่มื้อนี้มันบ่เปียกแล้ว ซ่อนอยู่นั่นนะครับ ข้างน้อยๆพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเทิงๆนะครับยักษ์สิคุ้มค่าบ่ แต่งตัวก่อนนะครับ ครบกับมัดมาแล้วนะครับพูดนะโอ้อ้วนขนาดครบนะครับ
กินข้าวแซ่บครับ
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าซิเป็นแบบไหนครับ ต้องโรยโตนะครับ กิ่งเป็นตะย่านอีกแล้วนะครับพานต้นก็เอาอย่างเดียวนะครับ มักเอาลายนะครับ <laughs> ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนะครับโดนๆเบิ่งทีนึงก็อย่าว่ากันพี่น้องครับไม่ค่อยได้ไปเสยนะครับฝนมันตกนะครับพานต้นกับ TikTok เลยครับ ไปติดตามเราได้ครับไพเรียน TikTok นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันผึ่งทั้งถึงสิคุ้มค่าขึ้นบ่ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยว ตอกท้อยขึ้นไปนะครับ มือนี้อาจสิได้เบิ่งมุมไก่นะครับพานต้นสิไตไปตัดผมสินั่งทายอยู่พุ่นนะครับ นั่งทายอยู่พุ่นนะครับ ลืมสายคาดหัวอีกแล้วครับมือนี้ครับ มันจำเป็นแท้ๆเลยนะครับ ก็สูงเติบอยู่ครับ เดี๋ยวไปพ้อกันทั้งเทิงบุญแล้วครับ อาจสิได้เบิ่งมุมไก่ยังไงก็อย่าว่ากันเนาะครับ เพิ่งสิให้หรือบ่ให้ก็บ่รู้นะครับสิถือตอดบ่มื้อนี้เดี๋ยวรุ่นเอาเด้อครับ ผมก็เอาเสือมาสั้นเดียวนะครับพันต้นเราหลายสั้นอยู่ ลองเบิ่งครับ พ้อกันข้างบนครับ ตอกท้อยสักครู่ สวัสดีทั้งต้นไม้ครับ โอ้ยังเมยเลย บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง สูงครับ ผึ่งอยู่นั่นเนาะครับ ข้างน้อยๆไหม เปิดคนสิไต่ไปเอาไหมครับ เสียวบ่พี่น้องสุดยอดเลย ย่านบ่คุ้มค่าขึ้นอยู่ครับห้างน้อยเลย ฮ่า นั่นกำลังขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวสินั่งท้ายอยู่พุ่นนะเด้อครับ โยงไปพุ่นเนาะ บ่ได้เอา สายคาดหัวมาไหมบ่ได้เบิ่งหังไกลๆเลยครับอย่าว่ากัน สักครู่ครับผม เตรียมลุยแล้วนะครับ ไกลๆพุ่นเด้อครับผึ้งอะ ได้จังซี่ก็อย่าว่ากัน <laughs> มันจำเป็นครับ โอ้แตกอยู่แล้วครับ
แล้ว
กึกกักกึกกักเลยเด้อพี่น้อง อยู่ยากครับ ติดครบดีๆก่อนผมอ่ะ
ข้างจริงวะ
ฮะ
ข้างจริงวะ
อย่าว่าเถอะเว้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องผมปรับเสียกให้พานต้นก่อน เอ้า
เอ้ย
ฮะ
ดีงาม
เป็นแบบไหน
แดงเลย
<laughs> ผมว่าแล้วสิบ่คุ้มค่านะครับ มาเบิ่งทายทอดเผิงทางไกลเป็นตาเอาบ่
เฮ้ย
เสกวาดทั้งพี่ผมเบิ่งเด้อ
เย็น เห็นบ่
โอ้มีน้ำบ่
ไปหนึ่ง
เป็นตาเอาบ่น่ะ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำดีป่ะ ไปดูบ่
จับดีๆเด้อ สายนั่นออกไปแต่ก็ปกครองนะครับ คนเฮานะครับ ตาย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  เป็นตาได้อยู่ติ
น้ำต้องอย่างนี้วะ
มีฟังเดียว
ต้องทำแบบนี้ให้นึง
เอาจับดีๆ
เอาบ่
บ่เป็นตาก็บ่เอาปาดเอาแต่น้ำก็ได้
อ่าบ่ปล่อยให้มันไปตรงไหม
ปาด
เฮ็ดหังไหม
แล้วแต่ครับ ที่เอาก็เอาครับ ที่เอาก็ปาดมา ปาดน้ำปาดหังมา ความคุ้มค่าบ่มีเลยครับพี่น้องเบิ่งความสูงครับ เพิ่งหังน้อยๆครับ แดงแล้วพร้อม น้ำก็บ่มี เออ
รังใหญ่
จับดีๆ
ได้อย่างนี้ไม่เลย
จำกินน้ำเขา จับดีๆ โอ้หาเห็ดเนาะครับ หังกับพอได้อยู่ติ
ฮะ
เป็นแต่เอาอยู่ติหังก็ได้
ปิ้งอย่างน้อยเลย
ฮะ
เอาปิ้งอย่างน้อยเลย
มาไล่ผึ่งนะครับพี่น้อง บ่ได้อย่างเลย
นี่ครับขอปิ้งน้อยนึงครับ
โอเค มาครับผมเสียว เฝ้าตัดเฝ้ามา บ่คุ้มค่านะครับมื้อนี้นะครับมานะครับ โอเค ไปครับพี่น้องครับ พอกันทั้งล่างหรอครับเสียวครับ <laughs> ลงมาแล้วพี่น้องครับโอ้โคตรคุ้มค่าเลยกับความสูงนะครับ ตัวอ่อนก็ได้ประมาณจากเอ่อสามสิบโลนะครับ <laughs> ส่วนหัวน้ำนี่บ่ต่ำก็ห้าสิบนะครับห้าสิบโลเลยครับเบิ่งครับโอ้สีไหมครับสุดยอดเลยนะครับ ก็บ่ขายนะครับชุดนี้นะครับก็ใหญ่แล้วก็หนักหลายได้หลายๆผมบ่ขายนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับโอ้บ่ได้เห็นอย่างเลยนะครับเพิ่งก็ได้ล่อให้ขึ้นไปนะครับ รุ่นนี้บ่ตอดนะครับบ่มีไรนะครับเป็นตัวผู้นะครับ
อม อมมึงด้วยครับ
เอาแม่
<laughs> ไม่
บ่มีไรแท้ๆนะ จังใดอย่าลืมกดติดตามด้วยครับผู้ใดชื่นชอบนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกครับฝากไว้ด้วยนะครับผ่านต้นกับ TikTok นะครับเดี๋ยวขึ้นตรงนี้นะครับ TikTok พันต้นติดตามได้ใครเล่น TikTok นะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ